ทีนี้มาที่พระเอกของงานนะ
ครับ
ตอนประมาณบ่าย 3นะครับคุณผู้ชมนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลนะกลับเข้าบ้านพักก่อน
ลางานนี่ไปได้นี่ ครับ
นะกลับเข้าบ้านพักก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากรถประจำตำแหน่งเป็นรถยนต์ส่วนตัว
ครับ
เพราะอันนี้ถือว่าเป็นงานส่วนตัวนะเป็นรถยนต์ส่วนตัวทะเบียนยหญิงคอควาย1881 กรุงเทพมหานคร
อืม ครับ
เป็นรถเบนซ์นะและเปลี่ยนชุดด้วยนะจากชุดเครื่องแบบข้าราชการสีกากีเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวคลุมด้วยแจ็คเก็ตลำลองสีดำก่อนจะออกเดินทางมายังศูนย์ประชุมเศรษฐกิจเพื่อสมัครเป็นสมาชิกรวมไทยสร้างชาติในงานวันนี้นะครับแล้วขบวนรถของพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่มีรถนำนะไม่มีรปภ.ติดตามเหมือนเวลาปฏิบัติหน้าที่นายกด้วยนะครับมีแค่รปภ.ที่แต่งกายนอกเครื่องแบบมาดูแลความเรียบร้อยสถานที่จัดงานเท่านั้นนะ ปรากฏว่าพอเวลา 17:24 น.ก็เดินทางมาถึงศูนย์การประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจมีคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพาแกนนำมาต้อนรับนะครับแล้วก็พาเข้าห้องรับรองเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะขึ้นเวที แล้วก็มีสมาชิกที่มาร่วมงานมาให้กำลังใจตะโกนลุงตู่สู้ๆมอบดอกกุหลาบนายกรัฐมนตรีไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะสื่อมวลชนถามว่าตื่นเต้นไหมนายกมีสีหน้าเรียบเฉยนะครับแล้วก็ไม่ตอบคำถามนะ นี่ก็มีภาพบรรยากาศต่างๆมานะเนี่ยมีคุณหนุ่มเสกนะใส่เสื้อ
ใส่สูท
แจ็คเก็ตสูทนะสีครีมครีมทองทองอ่อนๆนะนี่แล้วก็มีภาพต้อนรับกันคึกคักอบอุ่นทีเดียวนะครับ
ครับ โอ้ครับคึกคักทีเดียว
ครับ
ลุงป้อม
ครับ
<laughs> พี่ใหญ่นะ
ว่ายังไงบ้างนะ
นะครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
พูดถึงพลเอกประยุทธ์น้องเลิฟนะที่ไปเปิดตัวกับพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ ครับ
อย่างเต็มตัวเป็นทางการวันนี้ตอนเย็นนะ แล้วก็ลุงป้อมให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนกลางวันบอกว่า
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นักข่าวก็ถามว่าเป็นห่วงอะไรหรือไม่ ที่นายกจะลงมาเล่นการเมืองเต็มตัว
ครับ
พลเอกประวิตรไม่ตอบฮะ แล้วก็เดินออกไปเลยเข้าร่วมงานพิธีเปิดไปคือแกไปเปิดงานท่านไปเปิดงานสัมมนาเชิงวิชาการลดความเสี่ยงเดิมป้องกันความเสี่ยงใหม่สู่สังคมเท่าทันภัย ด้วยแผนปภ.ชาติ
อื
เนี่ยนะครับ
ม
ก็ตอบพูดแค่นั้นแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จ